ค่ะ ชื่อนางสาวปิยะพร เพียคำลือ อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5/4 วันนี้หนูจะมาทำอาหารแปรรูปก็คือก๋วยเตี๋ยวหลอดนั่นเองค่ะ มีวิธีทำและวัตถุดิบอะไรบ้างตามไปดูกันได้เลย
วัตถุดิบทำก๋วยเตี๋ยวหลอดค่ะ 1. เส้นใหญ่ 2. เต้าหู้ขาว 3. ถั่วงอก 4. หัวไชโป๊ 5. กุ้งแห้ง 6. หมูสับ 7. น้ำตาลทราย 8. น้ำส้มสายชู 9. ผักชีต้นหอม 10. มันหมูค่ะ หั่นเส้นค่ะ
เส้นให้เป็นเส้นๆ
หั่นเสร็จแล้วก็ใส่กะละมังไว้นะคะ
แค่นั้นแหละ
2นะคะ ยีเส้นออกจากกันค่ะ วิธีที่4นะคะ เอาเส้นใหญ่มาคลุกกับกุ้งแห้งค่ะ
เอาคลุก
ที่3นะคะ หั่นหมูเพื่อเอาไปเจียว เอากากหมูมากินกับก๋วยเตี๋ยวค่ะ หมูที่เราหั่นเสร็จแล้วมาเจียวให้เป็นกากหมูเพื่อเอาไปกินกับก๋วยเตี๋ยวค่ะ
นั่งลง นั่ง
นี่คือน้ำ
จบแล้ว
อาหารเต้าหู้ให้เป็นชิ้นเล็กๆค่ะ
ต้องเอามาแบ่งกัน
นะคะ เราเอาเต้าหู้หั่นชิ้นเล็กๆมาทอดค่ะ 7นะคะนำหมูสับมาผัดให้แห้งก่อน
ผัดให้แห้งสุกอ่ะ แล้วค่อยเอาไปใส่ในหม้อ
นำหมูสับที่เราผัดแห้งเสร็จแล้วค่ะ ใส่ลงหม้อเพื่อทำการผสมเป็นน้ำราดก๋วยเตี๋ยวค่ะ
นะ เสร็จแล้ว
ซีอิ๊วใส่ค่ะ
ซีอิ๊วดำใส่ให้มันดำๆ
หั่นต้นหอมผักชีเพื่อเอาไปโรย 11 นะคะ ลวกถั่วงอกทิ้งไว้ 5 นาทีค่ะ ลวกเสร็จแล้วพักทิ้งไว้ค่ะ
พอแล้ว ถ่ายเยอะ
ค่ะ เอาเส้นตั้งนึ่งไว้ประมาณ 20 นาทีค่ะ
แล้วก็
ปิดฝาหม้อทิ้งไว้นะคะ นี่คือก๋วยเตี๋ยวหลอดที่ทำเสร็จสมบูรณ์แล้วค่ะ น่าอร่อยไหมคะทุกคน